เดี๋ยววันนี้คุณครูบอสก็จะมีกิจกรรมอักษรกระดาษทรายมาให้น้องต้าดูนะครับ เรามาดูกันเลยว่าวันนี้คุณครูบอสเตรียมตัวอะไรมาให้น้องต้าดูครับ ก
ก
กอไก่
กอไก่
น้องต้าเคยได้ยินคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงกอไก่คำว่าอะไรบ้างครับ
คำว่าไก่ค่ะ กุ้ง แล้วก็กิน
ครับผม เรามาดูตัวอักษรตัวต่อไปเลยนะครับ อา
อา
น้องต้าเคยได้ยินคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงอาคำว่าอะไรบ้างครับ
คำว่าอา คำว่ามา แล้วก็ตาค่ะ
ครับผม มอ
มอ
มอม้า
มอม้า
น้องต้าเคยได้ยินเสียงคำที่ขึ้นต้นด้วยมอม้าคำว่าอะไรบ้างครับ
คำว่าม้า แม่ แล้วก็ไม่
ครับผม กอ
กอ
อา
อา
มอ
มอ
น้องต้าลองหยิบกอไก่มาให้คุณครูดูสิครับ เอาไปวางไว้สักที่ครับ อาครับ วางไว้ที่เดิมครับ มอครับ วางไว้ที่เดิมครับ น้องต้าสัมผัสตัว R ให้คุณครูบอสหน่อยครับ ตัวกอครับ ตัวมอครับ เดี๋ยวคุณครูบอสขออนุญาตสลับที่นะครับ น้องต้าสัมผัสตัว R ให้คุณครูบอสดูหน่อยครับ ตัวกอครับ ตัวมอครับ สัมผัสตัว R ครับ ตัวกอครับ ตัวมอครับ นี่คือตัวอะไรครับ
กอไก่ค่ะ
ตัวอะไรครับ
อา
ตัวอะไรครับ
มอ มอม้า
เดี๋ยวคุณครูบอสก็จะมีอักษรอีกหลายตัวเลยนะครับ ให้น้องต้าได้ลองทำดูนะครับ
ค่ะ
น้องกล้วยค่ะ ปูเสื่อเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็มีชุดภาพสัตว์มาให้น้องกล้วยได้ดูได้อ่านนะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือคำว่าอะไรคืออะไรคะ
สิงโตครับ
สิงโต และอันนี้ล่ะคะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้นะคะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้นะคะ
เสือครับ
อันนี้เสือ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
หนอนครับ
หนอนค่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
สุนัขครับ
สุนัขนะคะ ค่ะและอันนี้คือแบบบัตรภาพที่น้องกล้วยรู้นะคะ หลังจากนี้เราจะเอาบัตรคำทั้งหมดนะคะ ที่มีอยู่ตรงนี้มาสัมพันธ์กับบัตรภาพที่น้องกล้วยรู้จักนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือ
หนอนครับ
หนอน หนอนอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ
หนอนอยู่ตรงนี้ อันนี้คืออะไรคะ
โลมา
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
อันนี้ล่ะคะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้คือสุนัข
สุนัข
น้องกล้วยอยู่ตรงไหนคะ สุนัข
อยู่นี้ครับ
อันนี้คือ
สิงโตครับ
สิงโต ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือสิงโตนะคะ และอันสุดท้ายคือเสือ เสืออยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้
เสืออยู่ตรงนี้นะคะ และอันนี้นะคะคือบัตรภาพชุดตรวจสอบนะคะ เราจะมาตรวจสอบกันว่าที่น้องกล้วยได้วางบัตรคำที่สัมพันธ์กับภาพที่น้องกล้วยรู้จักไปแล้วมันถูกต้องหรือไม่นะคะ อันนี้นะคะคือสุนัข น้องกล้วยอ่านออกเสียงนะคะ สุนัข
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 อันนี้คือ ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
อ่านว่า
หนอน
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 อันนี้หนอน
หนอน
อันนี้คือถูกต้องนะคะ อ่านว่าสิงโต
สิงโต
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 และบัตรคาบสุดท้ายนะคะ อันนี้คือ เสือ อ่านออกเสียงนะคะ เสือ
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 ค่ะ อันนี้คือเราได้ตรวจสอบนำบัตรตรวจสอบมาตรวจสอบชุดบัตรคำนะคะ หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บโดยการเก็บที่คะกันนะคะค่ะ อันนี้เราก็ได้เก็บบัตรภาพและคำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปเล่นนะคะ
น้องเดียมาหาคุณครูได้ไหมคะ น้องเดียปูเสื่อ แล้วก็วางภาพที่คุณครูให้หยิบมานะคะ วางคว่ำได้เลยค่ะ ภาพที่น้องเดียวนะคะ นี่คือภาพชุดการขนส่ง นี่ภาพอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
นี่ภาพอะไรคะ
รถมอไซค์ค่ะ
นี่ภาพอะไรคะ
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ
นี่ภาพอะไรคะ
อันนี้เรือค่ะ
นี่ภาพอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
นี่ภาพอะไรคะ
เครื่องบินค่ะ
ทีนี้ภาพที่คุณครูคว่ำอยู่ตอนนี้นะคะ คือภาพที่น้องเดียบอกคุณครูว่าไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ นี่คือรถหกล้อสำหรับขนส่งสินค้าต่างๆ นี่คือรถหกล้อสำหรับขนส่งสินค้าต่างๆ นี่คือรถพยาบาลสำหรับขนส่งผู้ป่วย นี่คือรถพยาบาลสำหรับขนส่งผู้ป่วย นี่คือรถไฟสำหรับขนส่งผู้โดยสาร นี่คือรถไฟสำหรับขนส่งผู้โดยสาร น้องเดียดูนะคะ เรามีรถพยาบาล รถไฟ และก็รถหกล้อ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้น้องเดียชวนเพื่อนที่น้องเดียอยากเล่นด้วยมาหนึ่งคนนะคะ
บอส
น้องเดียขยับให้เพื่อนนะคะ
บอส อันนี้คือรถไฟใช้ขนส่งผู้โดยสาร อันนี้คือรถหกล้อใช้ขนส่งสินค้า แล้วก็อันนี้คือรถพยาบาลใช้ขนส่งผู้ป่วย ขอบคุณนะบอส บอสไปได้แล้ว
นี่คือภาพชุดการขนส่ง น้องเดียนำไปเล่นกิจกรรมตามความสนใจของตัวเองได้เลยนะคะ
น้องต้าคะนี่คือชุดภาพยานพาหนะขนส่ง ส่วนนี่คือชุดภาพผลไม้ เดี๋ยวเรามาช่วยกันคละภาพทั้งสองชุดนี้นะคะ น้องต้าคะภาพได้เลยค่ะ
หนูต้องวางคว่ำไหม
ไม่ต้องคว่ำค่ะน้องต้า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องต้าลองจัดหมวดหมู่ภาพเหล่านี้ที่น้องต้าวาง น้องต้าช่วยจัดให้ครูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้องต้าจัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนมีภาพอะไรบ้างน้องต้าช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้มีหนูแบ่งเป็นผลไม้ มีนี่คือส้ม นี่คือแตงโม
ค่ะ
และนี่ก็คือกล้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้หนูคิดว่ามันเป็นพวกยานพาหนะ ก็เลยมีเครื่องบิน นี่รถไฟ แล้วก็นี่เรือค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่น้องต้าแบ่งมาให้คุณครูเป็นหมวดหมู่แบบนี้น้องต้าแบ่งถูกแล้วนะคะ หมวดหมู่แรกที่น้องต้าแบ่งก็คือหมวดหมู่ของผลไม้ค่ะ ส่วนหมวดหมู่ที่สองก็คือหมวดหมู่ของยานพาหนะค่ะ เดี๋ยวน้องต้านำภาพเหล่านี้นะคะ ชุดภาพทั้งสองชุดนี้ไปเล่นได้เลยค่ะ